สบายดีพี่น้องปัจจุกุทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้น้องต้อยสิเฮ็ดปิ้งจับเอ็นขายเด้ออันนี้ก็มาอันเสียบเอ็นเด้อน้องต้อยอันจ้ามเฮ็ดขายเนาะอันนี้ไม้ละสองบาทเด้อพี่น้อง ไม้ไปสองบาทกะไล่เป็นเงินลาวกะไม้ละพันเด้อไม้ละพันกีบเงินลาวมาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อใครอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนเด้อจ้า <laughs> กำลังเฮ็ดใหม่กำลังเฮ็ดลองเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งกันอันนี้ก็ต้องต้องต้อยปิ้งแม่นเด้อปิ้งพอสำราญปิ้งพอมันสุกแล้วก็เสียวออกเด้อจะแซ่บอยู่บ่พี่น้องมาเด้อไผอยากมาซิมเด้ออันนี้ก็ตัวเฮาปิ้งแล้วเด้อพี่น้องอันนี้ก็อันนี้ก็สิเป็นฮอทดอกเด้ออันนี้ก็สิเป็นลูกชิ้นเฮาย่างแล้วอันนี้ก็สิเป็นผักเฮาเด้อพี่น้องผักอยู่ในนี่แหละผักนี่ก็สิเป็นผักอีเลิศเด้อผักอีเลิศแล้วก็ผักหอมรวมนี่โอ้ยมันนั่นแล้วก็สิมีแจ่วเด้อเฮ็ดแจ่วเพียหรือว่าแจ่วขมเด้อนี่ปิ้งซ้ำนี้เฮาก็ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อแดงเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้มาปิ้งจับเอ็นน้องไก่นะน้องไก่ขายจับเอ็น
<laughs> แม่เพิ่นให้เงินเฮ็ดลงทุนเฮ็ดปิ้งเอ็นขายก็เลยขายอยู่หน้าเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยติว่าสิได้ขายสำเร็จก็ได้ขายตัวได้ขายแล้วอันได้ขายมุ่งห้าสิบบาทเลยพี่น้องแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอกทำอัน
หอมพี่น้อง
<laughs> สิบเอ็นก็ได้ขายมุ่งสิบสามไม้ไม้ละสองบาทเด้อพี่น้องได้เงินอยู่ประมาณสิบห้าพัน <laughs> สิบห้าพันเงินแต่ไก่น้อยกับขางขางพอมันสุกแล้วเราก็ปะเว้นคนกายทางไปกายมากะเขาก็ยังบ่ฮู้จักปานใดเนาะเขาเห็นกะก็ตามแต่ไผสิซื้อเนาะเราก็ขายเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาหั้นละหาก็เปิดใหม่เฮ็ดมื้อนี้แต่เช้านี่ไปซื้อไปซื้อเอ็นอยู่ตะแคกไปตะแคกเฮามาเฮาก็เฮ็ดเนาะแล้วเฮาก็สิมาขายถ้าเบิ่งว่ามันสิมีลูกค้ามาซื้อนำผู้สาวส่ำน้อยบ่พี่น้องเอ้ย พลิกดูๆเด้อมันสิไหม้ รถกะกายทางไปบึ้นวันบึ้นวัน กายบึ้นวันบึ้นวันคือบ่แว่แน่บ่ ตอนนี้ก็นั่งท่าก็ยังบ่มีไผแว่เด้อพี่น้อง <laughs> สิได้ขายอยู่บ่บ่มีคนแว่เลยนี่ มาเด้อมาซื้อซอยเด้อพี่น้อง เป็นจักะคือมิดแท้ <laughs> ก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้อง ค่อยย่างไป ค่ำๆพู้นแหละพี่น้องอาจจะได้ขายกับไฟเฮาก็ยังบ่ทันได้มี มีลูกค้ามาซื้อซอยเด้อพี่น้อง
ปีแล้วค่ะ ปีแล้วค่ะ
ฟ้าเอ้ยมาพี่ฟ้า มันสิล้มมันลูก มันแห้งบ่ดี
ถามเงิน
ย่ำมาพี่
ถามเงิน
สุดท้าย
ทอดบะ
ทอดเลยนะเอาจักไม้
สองไหม
เอาทอนเงินให้เขาก่อน
พ่ออะไร ครบแหละ ใช่ใช่
ลูกค้ามาซื้อฮอนดอกเด้อพี่น้อง
พ่อไป
กองกระติ่งนกนิ่งนกนิ่งนกนิ่ง
นั่นคือเบิร์ด
นี่ก็ลูกค้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปอุ่นในเพิ่นก่อนเจ้าไม้นะ
สาวไม้เลย บุญกระนำเอาเลยใกล้ คักเลยครับ
อืม
สาวใกล้เป็นผู้ขาย เอาพักก่อนซื้อถุงเดียว
เอาจักสุดสองสุด
สองสุด
สองสุดกะ
อืม
เฮ็ดไปแซวสองธงเลย
แต่น้ำเจียวมันสองอันด้วยน้ำเจียว
เออน้ำแจ่วค่ะ
อ๋อน้ำเจียว
ผู้สาวสำน้อยมาซื้อสองสุดเลยพี่น้อง
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ไง
โซเบิง ใบหยัง เงิน ใบสองหมื่นกีบแล้วพี่น้อง
ได้สาวพันพี่น้อง
ใบสองหมื่นกีบทางอี
ค้างอีก ได้ขายสิหมดแล้ว
น้องต้อยเพิ่นทำอาชีพเสริมมานี่ ขายจ้ำเอ็น พอได้เงินค่าเทอมน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสสบายดีเด้อ
เอามาค้างอีก
สบายดีพี่น้อง
น้องใต้
สบายดีพี่น้อง
พวกแม่ค้า
<laughs> ขาขาเสียเด้อเด้อ
ตอนนี้อันเฮาก็ค้างไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ยังได้หา
นี่ เฮาก็ค้างไม้เนาะไม้ละ สิบบาทไม้ละพันกีบเด้อ ไผอยากได้ก็ ต้องการ แก้มเหล้าแก้มเบียร์เด้อมาได้เด้อ
ไม่ละพันที่แบบเศษเงินไทยไปสิบบาท ห้าบาท
ตอนนี้เฮากะค้างไม้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนั้นยังน้อยเดียว น้องต้อยกะค้างไม้ ไม้ละสองบาทเด้อพี่น้อง
เอาพิษเนาะ
เว้าผิดเว้าถูกอยู่น้องต้อยกะ
อืม
ฮอนดอกเด้อ
มันสองบาทปึ๊บ
ที่นี่เขาจะมาเอาข้าวไหม ได้แปด
นอนใต้ขายถูก
แปดสิบบาท
สองบาท
แปดสิบบาทเงินไทยเด้อเงินลาวก็ได้สามพันกีบ
ขายอยู่เมืองไทยต่ำสุดยังฮะ สองบาทสองบาทอันนี้เรื่องเป็นไทย แต่ห้าบาทไม่ไป ห้าบาทนี่เรียกมีแต่ไทยไม่ได้นะ
มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้กายมาซอยนี่มาอุดหนุนได้เด้อ
ว่าอะไรบวก มีค่ะ หัวเขาเป็นการเป็นเป็นไรค่ะ ป่าเขาใช่ไม่รู้ ไปก็ได้ช่วยช่วยไปไทย หมู่ไป บุกาลง กำลังใจไป บอลมาเดียวเดียวว่าแต่บ่อยากป่า
ควันง่ายง่องเลย
เขาเลยเอาไปขาย
มาเด้อ เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่เด้อมาอุดหนุนซอยน้องต้อยกับไก่น้อยเด้อจ้า
เองป่ะ ที่ถูกค่ะ เราเรียนไปเที่ยวเที่ยวอยู่ว่า พอดีมันหมุน ตอนนี้ได้คนละล้านสองล้าน ตอนนี้เตะตัวมันเดินไป
อันนี้เป็นหางสีหัวสีไข่เด้อ ทา ทาน้อยๆก็ได้แล้วทาน้ำมันพืช ปิ้งมันสุกเลย เพราะว่าลูกค้ามาเขาจะบ่ย่างเขาจะเอาเลย นี่ก็สุกแล้ว สองไม้ ฮอนด็อกเฮาเออฮอนด็อกเฮายังซัก สี่อัน ยังสี่อันฮอนด็อกเฮากะฮอนด็อกอันซิปไม้น้องต้อยเฮ็ด หอมพี่น้อง จะแซ่บแซ่บเลย
ได้
คลิปนี้น้องต้อยกับศิลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องต้อยคำม่วนด้วยจ้าใครอยากมาอุดหนุนก็อุดหนุนซอยน้องต้อยได้ด้วยจ้า คลิปนี้น้องต้อยกลับว่าสบายดี บาย